ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ อุดมด้วยนวัตกรรม สร้างสรรค์งานวิจัยเพื่อพัฒนาสังคม พร้อมเปิดมุมมองใหม่ เพื่อให้โลกของคุณกว้างไกล ก้าวไวกว่าที่เคย ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี 3 คณะ 17 สาขาวิชา เริ่มด้วยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ที่คุณจะได้เรียนรู้ และฝึกประสบการณ์ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่ทันสมัย กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาที่พร้อม upskill ให้คุณ เข้าสู่โลกของการทำงานที่ท้าทายใน 6 สาขาวิชา สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมวัสดุ สาขาวิชาเคมีเพื่ออุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย
ต้องมีการจัดติดป้ายแล้วก็เส้นทางการดับเพลิงตามกฎหมายกำหนดนะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คสภาพการก่อระงับความร้อนให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ
สาขาวิชาการจัดการงานวิศวกรรม คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ คณะที่จะนำคุณเข้าสู่โลกของความสร้างสรรค์และการสื่อสาร บ่มเพาะจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ และเป็นผู้นำทางธุรกิจ โดย 8 สาขาวิชาที่ตอบโจทย์การทำงานอย่างมีคุณภาพ สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ
The black hole, this represents is the biggest. The
Charlotte is at 90% and Umbrella is 70%.
Today I'm going to give you a presentation about how to be a TikToker. And finally, I will finish with how to make money on TikTok. There will be time for question at the end of this presentation.
สาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ หลักสูตรนานาชาติ
外国人都很喜欢
สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการท่องเที่ยว
แบบที่มีขั้นหนึ่งขั้นสอง
สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ
การเพื่อเป็นแรงงานประมาณ 700,000 ชีวิตไทยนี่นะครับ
สาขาวิชาการจัดการรัฐกิจ
จะนำศาสนาพุทธนิกายศรีลังกาวงศ์กลับมาประเทศไทยด้วยใช่ไหมเลยนะครับเรามีเนปาลมีภูฏานมีบังคลาเทศ
และหลักสูตรบัญชีบัณฑิต
C conversion use double tag.
คณะนวัตกรรมการเกษตรและประมง คณะที่จะเพิ่มทักษะความเป็นเลิศในการพัฒนา และนำเสนอนวัตกรรมทางการเกษตรและประมง ให้คุณสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อประโยชน์และอนาคตที่ยั่งยืนด้านเกษตรกรรม อาหาร ทรัพยากรประมง เพื่อชุมชนและสังคมของเราใน 3 สาขาวิชา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหาร สาขาวิชาทรัพยากรประมง และยังมีบัณฑิตวิทยาลัยที่เปิดสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกต่อยอดความรู้ให้คุณไปสู่จุดสูงสุดที่คุณใฝ่ฝัน ด้วย 6 สาขาวิชาในระดับปริญญาโท และ 2 สาขาวิชาในระดับปริญญาเอก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี พร้อมให้คุณได้เรียนรู้และลงมือทำภายใต้สิ่งแวดล้อมในมหาวิทยาลัยที่เป็นมิตร กระตุ้นความคิดให้กล้าทำในสิ่งใหม่ๆ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกในมหาวิทยาลัยครบครัน ทั้งห้องสมุด ศูนย์กีฬาในร่มและกลางแจ้ง หอพักภายใน และระบบโครงข่ายอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ที่ดีที่สุด สิ่งแวดล้อมรอบมหาวิทยาลัยภายใต้ชุมชนที่เป็นมิตร และนี่คือทั้งหมดของเรา อนาคต คุณกำหนดได้ มาเป็นลูกพระบิดากับเราที่นี่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี